ที่นี่เขาขายเป็นข้าวราดเนาะ30 บาท
30 บาทหนึ่งอย่างครับ
30 บาท 1 อย่าง40 บาท
2 อย่าง
2 อย่างครับ
เราอาจจะคิดว่าคนบริเวณทองหล่อเนี่ยมีแต่คนรวยแต่จริงๆแล้วเนี่ยทองหล่อก็มีพี่วินมอเตอร์ไซค์เป็นพี่แกร็บเป็นพนักงานในร้านอาหาร
ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันเลยต้องชี้กันให้ชัดว่าสถานะของแรงงาน platform หรือไรเดอร์เนี่ยเขาเป็นอะไรกันแน่
พอมาค้นๆแล้วถนนทองหล่อนี่ก็เกี่ยวข้องกับอาจารย์ปรีดีหลายมิติเหมือนกัน ตอนนี้เรามีนกพิราบ
นกจะมาแจมกินเพราะนั้นเรากินก่อนเลย
<laughs> ครับผม
ผมเริ่มอันนี้ก่อนเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับรายการกินเล่ากะป๊อกไปป์ครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณไปครับ
เราอยู่ที่ถนนทองหล่อครับย่านกลางเมืองครับแต่วันนี้เราอยู่ที่ สวนครัวองุ่นครับอาจารย์
ครับสวนครูองุ่นเนี่ยก็เป็นพื้นที่ของครูองุ่นมาลิกนะครับที่
ใช่
มอบให้กับสาธารณชนในการใช้ประโยชน์พื้นที่ส่วนหนึ่งก็คือข้างหลังของเราเป็นสถาบัน
ใช่ ปรีดีครับ
ปรีดี นะครับแต่เราจะมากินอาหารครับ
ครับ
เป็นร้านของ
พี่ต่ายของเราครับ
เป็นร้านของอะไรทุกวันนี้เขาตั้งชื่อร้านยังไม่รู้
น่าจะยังครับอาจารย์ก็เราก็จะเรียกว่าร้านพี่ต่ายเป็นข้าวแกงที่แบบ
ครับ
อร่อยมากๆครับที่สวนครัวองุ่นเนี่ยครับตอนที่อาจารย์ปรีดีเสียชีวิตเนี่ยครับปี26เนี่ยพอแกทราบข่าวแกก็ตั้งใจจะยกที่ส่วนหนึ่งให้กับมูลนิธิปรีดีพนมยงค์ซึ่งก็ตั้งสำเร็จตอนปี
ครับ
2538
ครับ
ครับทำให้ทุกวันนี้ถ้าเกิดใครมาที่ทองหล่อนอกจากมากินมาใช้ก็ยังมีสวนครัวองุ่นตรงนี้ที่เป็นเรียกว่าพื้นที่สาธารณะที่ทุกคนเข้ามาใช้ได้
ครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเดินทางแถวทองหล่อพร้อมพงษ์เอกมัยเนี่ยเราจะมีความรู้สึกถึงความหรูหราทันสมัยนิยมนะครับแล้วก็ค่าครองชีพมันก็จะสูงกาแฟก็แพงที่จอดรถก็ไม่ค่อยมีแล้วก็จะมีร้านอาหารราคาสูงๆทั้งนั้นนะครับแต่ว่าปรากฏว่าเรามาที่นี่เป็นร้านข้าวแกงของคุณต่ายมีจุดเด่นก็คือราคาไม่แพงเลยปกติแล้วเนี่ยกินข้าวหนึ่งมื้อในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารตามสั่งหรือจะเป็นร้านข้าวแกงหรือจะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งส้มตำกินง่ายๆไวๆเนี่ยนะก็ต้องมีอย่างน้อยต้องมี50
เอกมัย ครับ
บาทแหละ
ใช่
ในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำก็ไม่ค่อยได้ขยับขึ้นเท่าไหร่แล้วก็สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะแต่ว่ามาที่นี่เนี่ย30 บาทกับข้าวหนึ่งอย่างกินอิ่ม
กินอิ่มแล้วเราอาจจะคิดว่าคนบริเวณทองหล่อเนี่ยมีแต่คนรวยมีแต่คนมีค่อนข้างมีฐานะใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยทองหล่อก็มีพี่วินมอเตอร์ไซค์เป็นพี่แกร็บเป็นพนักงานในร้านอาหารเป็นแม่บ้านเป็น
นะครับ
ผู้รักษาความปลอดภัยเป็นรปภ.เรียกว่าพี่ต่ายก็เป็นสำหรับผมผมใช้ว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยเป็นอาหารที่คุณภาพสูงราคาไม่สูงแล้วก็ สามารถตัดสินใจที่จะซื้อรับประทานได้โดยที่แบบไม่ต้องคิดมากเพราะว่าราคาไม่สูงครับ
ก็คือ ร้านของคุณต่ายเนี่ยสามารถกำหนดราคาแบบนี้ได้เพราะว่าต้นทุนของเขา
ใช่ครับไม่สูง
บางเรื่องไม่มีหรือบางเรื่องไม่สูงนะฮะเวลาเราบ่นว่าเดี๋ยวนี้อาหารแพงเนี่ยอย่างเช่นเราเห็นข่าวบ่อยๆว่าทำไมย่านบรรทัดทอง
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้ราคาสูงครับ
ราคาแพงขึ้น นะครับก็พอไปสืบสาวเราเรื่องมาก็เพราะว่าต้นทุนมันสูงมาจากการค่าเช่าที่
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าคนทำร้านอาหารน่ะไม่มีใครอยากถูกตราหน้าหรอกว่า
ว่าขายแพงใช่ครับ
ขายแพง ดังนั้นเนี่ยถ้ามันลดต้นทุนในส่วนนี้ได้จริงเนี่ยก็จะทำให้ร้านอาหารเขาสามารถไปปรับราคาลงมาได้
อาจารย์บุญเลิศวิเศษปรีชาเนี่ยแปลจาก
ครับ
gentrification ในภาษาอังกฤษก็คือแปลเป็นไทยว่าการทำให้เป็นย่านผู้ดีมันทำให้ของราคาค่าที่เนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นครับอาจารย์เราโตมากับย่านพระนครเนาะซึ่งมันเป็นย่านที่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะโทรมๆใช่ไหมครับ
ครับ
แต่พอมันเป็นย่านที่มันชิคๆขึ้นมามีร้านกาแฟมีร้านอาหารที่มันก็ขึ้นคนที่เป็น working class คนทำงานเนี่ยก็ต้องย้ายออกไปแต่ว่าแนวคิดอย่างเช่นฝั่งของเกาหลีใต้เนี่ยนะครับเขาจะจ่ายเงิน 25,000 ดอลลาร์ต่อปีให้กับเจ้าของที่เรียกว่า landlord เนี่ยที่ยังคงตรึงราคาค่าเช่าไว้ไม่ขึ้นสูงมากเพื่อที่ให้มันยังเป็นที่ที่คน working คนทำงานเนี่ยยังอยู่ได้
บทบาทของรัฐที่สำคัญคือเข้ามาแทรกแซงตลาด
ใช่ใช่
เข้ามาแทรกแซงเศรษฐกิจอย่างร้านแบบพี่ต่ายเนี่ย นี่ได้เพราะเอกชน
ครับ
คือ มูลนิธิ
มูลนิธิครับ
ของสวนครัวองุ่นไม่คิดค่าเช่า
ครับ
แต่มันจะมีกี่ที่ครับที่เป็นแบบนี้
คำหนึ่งที่อาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์นะครับเคยพูดไว้ว่าประเทศไทยเนี่ย
อืม
สังคมนิยมข้างบนเสรีนิยมข้างล่าง
อ่า
คือถ้าเป็นนายทุนใหญ่เนี่ยรัฐเข้าไปช่วยเข้าไปอุ้มเต็มที่เวลามีเงื่อนไขเกิดขึ้นอย่างเช่นกรณี
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ดิวตี้ฟรีที่สนามบินอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอคนข้างล่างเนี่ยปล่อยให้แข่งกันอย่างเสรี
มันไม่ใช่แค่มีแต่ย่านทองหล่อนะที่เป็นลักษณะแบบนี้สาทร
ครับ ครับ
สีลมวิทยุร่วมฤดีมันก็จะเป็นตึกออฟฟิศเยอะๆ
อ่า อืม
แต่มันมีคนทำมาหาเช้ากินค่ำอยู่ตรงนั้น
ครับ อืม
เขาก็จะรู้กันว่า
ตรงเราไปกินตรงไหน
ย่านนี้จะไปกินตรงไหนร้านข้าวแกง
ครับ
อยู่ซ่อนตรงไหนคนที่ทำร้านนั้นน่ะเขาก็จะสัมผัสกับชีวิตขอ
ใช่
งคนทำมาหาเช้ากินค่ำใช่ไหมเขาก็จะบ่นกันเรื่องเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้เรื่องของแพงเรื่องอะไรแล้วผมก็เชื่อว่าเวลาเขากว่าจะกัดฟันว่ารับคอสไม่ไหวแล้ว
ใช่ อืม
วัตถุดิบแพงขึ้นต้องขึ้นราคาเนี่ยผมว่าเขาลำบากใจมากนะเพราะเขาเห็น
ใช่ครับใช่ครับอืม
ทุกคนที่ต้องมากินกับเขาแล้ววันนี้บอกอ้าวของมันขึ้นราคา
ต้องขึ้น5 บาท10 บาทนี้
การอธิบายกับลูกค้าว่ามันขึ้นราคานี่มันก็ยากเหมือนกันเนาะ
ไปดูกับข้าวของพี่ต่ายตอนนี้คนกำลังเยอะแล้ว
โอเค นี่เวลาเริ่มเที่ยงคนกำลังมาเยอะเลย
เวลาเที่ยงใช่ครับจริงสวนนี้ก็ร่มรื่นนะอาจารย์ถ้าเกิดว่าตึกเขาสร้างเสร็จก็น่าจะบรรยากาศดี พี่ต่ายสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ครับ เราเห็น กับข้าวแล้วพี่ต่าย เป็นคนที่ทำกับข้าวได้อร่อยมากแล้วก็ทำได้เร็วมากครับเร็วจนทุกคนจะนึกไม่ถึงเลยครับ
ต้องย้ำตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่นี่เขาขายเป็นข้าวราดเนาะ30 บาท
30 บาทหนึ่งอย่างครับ
30 บาท 1 อย่าง40 บาท
สองอย่าง
2 อย่างแต่เราเนี่ยเราอยากจะโชว์ว่าอาหารหลายๆอย่างเป็นยังไงแล้วก็รสชาติเป็นยังไงก็เลยสั่งมาเป็นกับข้าวแทนเยอะแยะเต็มเลยทีนี้คุณไปข้อสังเกตนิดนึง คือหลังๆเนี่ยเราพยายามจะรณรงค์กันให้เลิกใช้พลาสติกแต่เราก็ยังพบเห็นว่าเอ๊ะทำไมหลายๆร้านค้ายังต้องใช้พลาสติกอยู่แน่นอนล่ะคนก็บอกว่าเพราะมันเป็นความคุ้นชินมันเคยชินยังต้องปรับพฤติกรรมอันนั้นก็ถูกส่วนหนึ่งแต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับคือการที่เปลี่ยนไปใช้
คลาสสิก อืม อืม
วัสดุที่รักษาสิ่งแวดล้อมที่รีไซเคิลได้มันนำมาซึ่งต้นทุนเหมือนกัน
ต้นทุนสูงขึ้นครับ
ครับแล้วก็จะทำให้ขาย30 บาท40 บาทไม่ได้อีก
ผมเคยเปิดร้านอาหารแต่เจ๊งไปแล้วอาจารย์สมัยก่อนผมก็ไปซื้อไอ้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบรีไซเคิลเนี่ยมันทำจาก
เป็นไง ทั้งร้านเลย
ต้นทุนมันเพิ่มหนึ่งชิ้นเนี่ยจานแค่จานอย่างเดียวอาจารย์ประมาณ8 บาท
ถ้าหากสมมุติว่าเราคิดเห็นต้องตรงกันว่าพลาสติก
อืม
ควรใช้ให้น้อยไม่ควรใช้เนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมที่มันมีการสนับสนุนจากรัฐไม่ว่าจะรูปแบบต่างๆคือรัฐมาผลิตผลิตภัณฑ์หีบห่อที่รีไซเคิลไหมผมเห็นเดี๋ยวนี้เวลาสั่งอาหารในแอปอะไรต่างๆเนี่ยนะเขาก็จะต้องให้ติ๊กใช่ไหมว่าคุณไม่เอาพลาสติกคุณไม่เอานู่นแล้วก็ไปผลักภาระให้ไอ้ร้าน
ด้วยนะครับ ครับ อ่าครับ ให้กับผู้ประกอบการถ้าไปผลักภาระให้แกบวกอีก7-8 บาทต่อภาชนะเนี่ยมันก็จะขายราคา 30 บาทไม่ได้ครับมันก็ทำให้แบบ
ขายไม่ได้
ตอนนี้เรามีนกพิราบ
อ่ะนกจะมาแจมกินเพราะนั้นเรากินก่อนเลย
<laughs> ครับผม
ผมเริ่มอันนี้ก่อนเลย
ผัดฟักทอง
คุณไปเพราะว่าเป็นของโปรดผมเลย
เอาละครับอาจารย์อ๋อ
ฟักทองผัดไข่เคยทำเองก็ทำไม่อร่อย
ฟักทองผัดไข่
<laughs> แล้วก็มีปลาดุก
ปลาดุกนี้เป็นเมนูเด็ดของพี่ต่ายเลยนะครับอาจารย์
ครับ ฟักทองผัดไข่ ชิ้นใหญ่นะดีนี่วันนี้เรามีอะไรแกงเขียวหวาน
ระหว่างเนื้อครับ
นี่อะไรกุยช่ายผัดตับ ผัดเครื่องใน
ผัดตับผมชอบมากผัดตับไก่ครับ
แล้วนี่คืออะไรฮะกะเพรา
กะเพราเนื้อครับอาจารย์
เนื้อนะครับ จริงๆมีอีกหลายอย่างเนาะเราไม่ได้สั่งมาครบ เราเดินดูแผงอาหารเรานั่งถ่ายรายการอย่างเนี้ย เราเห็นพวกพี่ๆไรเดอร์น้องๆไรเดอร์เขาไม่ว่าจะหลากหลายแอปเลยล่ะเขาก็ขี่แวะมากินกันก็ทำให้ฉุกคิดเรื่องนี้อยู่นะทุกวันเนี้ย อาชีพที่เราเรียกว่าแรงงาน platform นะครับหรือไรเดอร์ส่งของส่งอาหารเนี่ยนะครับเราก็มีสภาพปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันก็คือกำลังถกเถียงกันว่าสุดท้ายสถานะ ของเขาเนี่ยเป็นอะไรถ้าพูดเหมือนบริษัทต่างๆที่เขาทำแอปเนี่ยเขาจะเรียกเท่ๆว่า partner
อันนี้โอเคครับ
เป็น partner กันก็คือเรามาหุ้นส่วนกันนะฉันทำแอปแต่เธอเอารถเอาอะไรของเธอมาแล้วเธอเข้ามาขับ
อ่า เอา อ่า แบ่งให้ฉันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรนะฮะแต่จริงๆแล้วตกลงคืออะไรกันแน่สาเหตุที่มันเริ่มคิดอ่านพูดกันตรงนี้นะครับก็เพราะว่าแน่นอนที่สุดคนอยู่ในระบบสัญญาจ้างวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากเป็นอิสระเขาเลยออกมาทำฟรีแลนซ์หลักใหญ่ใจความมันคือความเป็นอิสระถูกไหม
อืม ครับ
ก็คือคุณทำงานเป็นชิ้นและส่งให้เสร็จตามเวลา
ครับ
ที่กำหนดผมเชื่อว่าคนจำนวนมากที่ออกจากบริษัทตามสัญญาจ้างเขาก็คงคิดถึงเรื่องนี้เป็นสำคัญแต่ปรากฏว่าการเข้ามาทำอาชีพ
อืม
ไรเดอร์เนี่ยมันไม่ได้อิสระอย่างที่คิด
อืม
เพราะอะไรเพราะมันมีกฎกติกา ของแอปบังคับใช้กับ
อืม
ไรเดอร์ต่างๆยกตัวอย่างเช่นเขามีคำศัพท์ในแวดวงเขาเรียกอะไรยิงงาน
ครับ ยิงงาน
ยิงงานก็คือระบบแอปเนี่ยใช้อัลกอริทึมคุมเอาไว้เนาะแล้วก็จะได้งานขึ้นมาปุ้งก็ขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ไรเดอร์ก็จะต้องกดรับ
อาใช่ครับ
นะครับซึ่งมีเวลาที่เขาจะ10 วินาที20 วินาทีถ้าคุณไม่รับก็เขาก็จะส่งไปให้คนอื่น
ไปคนอื่น
ไรเดอร์บางคนบอกอยากกันนั้นเลยเพื่อให้มันรับตลอดก็กดระบบ auto ก็รับทุกครั้งรับทุกครั้งโดยที่ไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครทีนี้รับมาแล้วปุ๊บอุ๊ย
กดรับเลย <chuckles>
คำนวณแล้วมันไกลคิดว่าไม่ทันหรือว่าไม่คุ้มกับการเดินทางต่างๆเขาก็จะปฏิเสธ
ไม่ทันแน่ ยกเลิก
ทีนี้พอปฏิเสธไม่รับไปเรื่อยๆพอปฏิเสธบ่อยๆก็จะระบบก็จะบอกคุณติดโทษแบน เพราะคุณปฏิเสธรับงานบ่อย
อ๋อครับ เราได้เห็นงานครับ
แล้วหลังๆตอนนี้แอปออกแบบมาเขาก็เอาใจผู้บริโภคมากขึ้น
อืม
ทำให้คนรู้สึกแบบอยากกดสั่งอยากกดสั่งอยากสั่งร้านอาหารร้านนั้นเนี่ย
ครับ
ก็จะมีไอ้ระบบอะไรนะพ่วงร้านผมรู้สึกในวงการเขาเรียกว่า batch มั้ง ไรเดอร์เขารับงานเนี่ย
เออ
รับ1อันเนี่ยแทนที่เขารับ1อันเขาไปส่งเลยไม่ใช่เขาต้องรับ2อันไรเดอร์เขาบอกว่าจากเดิมสมมุติเขาได้สมมุตินะ
อืม
28 บาท30 บาทต่อ1งาน
ตอน
แต่พอเป็นรวมกันเนี่ยอาจจะลดลงมาเหลือ55 บาท54 บาทอะไรอย่างเงี้ยมันก็เท่ากับมันก็หายไป
อืม
แทนที่จะถ้าเขาวิ่ง2ทีเขาก็ได้2ครั้งสมมติคุณไปเป็นไรเดอร์คุณไปไม่รู้หรอกว่าร้านที่2สมมติคุณไปเอาของร้านหนึ่งมาแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
อีกร้านหนึ่งยังไม่เสร็จรอนานมันทำให้อาหารร้านที่2จืดชืดเย็นละลาย
ละ ร้าน ครับ
อะไรหายร้อนอะไรเงี้ยสมมุตินะพอไปส่งลูกค้าได้
ลูกค้าแบบcomplain ครับ
ลูกค้า complain อีกนะสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยไรเดอร์เขาพูดกันหลายครั้งหลายหนลองไปค้นคว้าดูได้นะครับแล้วก็มันมีงานวิจัยของกลุ่มของอาจารย์พฤกษ์เถาถวิลของพี่ยอดวรดุลตุลาลักษณ์พวกเนี้ยแล้วก็ของอาจารย์เกรียงศักดิ์แรงงาน
ครับ
platform เนี่ยนะฮะมีสภาพปัญหาอย่างไรนะครับ ในสภาพการทำงานนะครับแล้วก็มันควรจะถึงเวลาแล้วนะครับหรือยังที่จะจัด
เลย ครับ
ประเภทให้แรงงาน platform เหล่านี้เอาเข้าจริงแล้วมันเป็นลูกจ้างตามสัญญาจ้างแรงงานไหมคือความเป็นลูกจ้างหรือเป็นตามสัญญาจ้างงานมัน
เป็นครับ ครับ
keyword มันอยู่ตรงนี้คุณไปในทางกฎหมายคือบริษัท
ครับ อืม
หรือนายจ้างหรือผู้ว่าจ้างเนี่ยมีอำนาจบังคับสั่งการลูกจ้าง
อืม
มีอำนาจกำหนดบังคับมีอำนาจเหนือ
ครับ
ลูกจ้างหรือไม่ทีนี้ถ้าเป็นสัญญาจ้างแรงงานมันจะตามมาด้วยอะไรมันจะตามมาด้วยเข้าประกันสังคม
อา
มันตามมาด้วยต้องมีการสมทบกันมันต้องมีตามมาด้วยสิทธิสวัสดิการต่างๆของลูกจ้างมันต้องตามมาด้วยสิทธิในการรวมตัวกัน
สวัสดิการต่างๆอืม
ของแรงงานมองในมุมของคนของเจ้าของแอปเนี่ยเขาไม่อยาก
ไม่อยากให้เข้าหรอก <chuckles> ครับ
ให้เป็นลูกจ้างเพราะไม่งั้น cost เขาเยอะขึ้น
ครับเพราะมีเรื่องสวัสดิการเรื่องต่างๆต้องดูแลประกันสังคม
ใช่ไหม cost เขาเยอะขึ้นแน่แต่มองในมุมของไรเดอร์เนี่ยผมเชื่อว่าหลากหลายบางคนอาจจะไม่อยากเป็นลูกจ้างบางคนอาจจะอยากอิสระก็ได้ดังนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันเลยต้องชี้กันให้ชัดว่าสถานะของแรงงาน
อืม
platform หรือไรเดอร์เนี่ยเขาเป็นอะไรกันแน่ในต่างประเทศมันเคยมีคดีกันเกิดขึ้น
เป็นยังไงครับ
สเปนเนี่ยเขาไม่รอศาลตัดสินนะ นอกกฎหมายเลยจัดประเภทให้พวกนี้เป็นสัญญาจ้างเป็นลูกจ้างแต่ของไทยเนี่ย
เป็นแรงงาน
กักกันไปกักกันมาไม่มีใครกล้าฟันธงนะครับแล้วก็มีความพยายามจะไปออกตาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานอิสระ
หลายปีแล้วนะอาจารย์อืม อืมอืม
ก็คือผู้นี้กฎหมายฉบับเนี้ยจะมาดูแลเรื่องพวกฟรีแลนซ์ทั้งหลายเขาจะจัดประเภทพวกแรงงาน platform ไม่ใช่เป็นลูกจ้างนะ แต่ทีนี้เราต้องมาดูในความเป็นจริงไง โอเคมองผิวเผินเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไรเดอร์เป็นอิสระอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่อยากไม่ต้องทำแต่ไอ้ระบบอัลกอริทึมของแอปพวกนี้มันบังคับโดยปริยายอ่ะ
ครับ
ถูกไหมมันยิงงานมาให้คุณไปคุณไปไม่รับ
โดนติดโทษแบน
คุณไปไม่รับได้ไหมได้แต่คุณไปไม่รับบ่อยๆโดนแบนหรืองานเขาไม่ยิงงานให้คุณละเขายิงให้คนอื่น
อา ติดโทษ อืมมีให้คนอื่น
ไม่คดีมันกว่าจะไปขึ้นศาล
อืม
กว่าจะศาลมีโอกาสวางบรรทัดฐานไม่รู้เมื่อไหร่มันก็มีวิธีการคือมิตินโยบายคือออกกฎหมายมาแล้วก็ระบุไปเลยไหมว่าเขาเป็นสัญญาจ้าง
อืม
นะฮะแต่ก็ต้องผ่านถกเถียงกันนะทีนี้สมมุติถ้าเราเดินตามเหมือนฝรั่งเศสหรือสเปนหรือหลากหลายประเทศในยุโรปที่จัดประเภทให้เป็นสัญญาจ้างแล้วเนี่ย คุณว่าเชื่อไหมอะไรจะตามมา
ก็ต้นราคาที่มันสูงขึ้น
บริษัทเขาก็บอกอ้าวได้ถ้าบังคับให้ฉันเป็นลูกจ้างก็ได้ไม่เป็นไรฉันก็จะมีกฎกติกาเยอะต้นทุนฉันเยอะขึ้นดังนั้นเดี๋ยวมันก็จะผันแปรมาเป็น
อา ขึ้นราคา ต้น
ราคา
ราคาอาหารที่สูงขึ้นครับ
ค่าส่งราคาอาหารบวกนั่นบวกนี่อะไรต่างๆนานาหรือมาแอปเขาก็ต้องไปบวกนั่นบวกนี่เพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันพฤติกรรมของผู้บริโภคแม่เขาเริ่มติดแล้วไง
ติดกันสั่งมากิน <chuckles> ครับ
ติดการสั่ง ช่วงโควิดเนี่ยเราติดจนถึงวันนี้ยังติดอยู่เลย
ครับ
สะดวกสบายไม่ต้องมาต่อแถวไม่ต้องรอไม่ต้องรถติดไม่ต้องหาที่จอดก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 ดสั่งเพราะมันติดแล้วไงมีบริษัทนี้เกิดขึ้นบริษัทนี้เกิดขึ้นไปไปมามาอยู่ไม่ได้เหลืออยู่ได้อยู่1หรือ2บริษัท
ใช่ครับ
สุดท้าย1บริษัท2บริษัทที่อยู่ก็จะเป็นคนกำหนดตลาดทั้งหมด
ราคาใช่ครับคุณกำหนดตลาด
จะขึ้นจะลงจะขึ้นจะลงจะขึ้นยังไงก็ได้คุณติดไปแล้วคุณต้องใช้
อืม พฤติกรรมคุณเปลี่ยนไปแล้วครับอืม
ถ้ามันเกิดสถานการณ์แบบนี้ทำไงล่ะ
อืม
ผมนี่คิดไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะมันก็คือบทบาทรัฐคือรัฐเนี่ยเราบอกว่าประเทศไทย
อืม
เราเป็นเสรีนิยมทางเศรษฐกิจ
ครับ
เราใช้ระบบการแข่งขันแบบการแข่งขันแบบตลาดอย่างเป็นธรรมถูกไหม
อืม
รัฐมีบทบาททางเศรษฐกิจน้อยแต่ไม่ได้หมายความว่ารัฐไม่มีนะหรือมีไม่ได้
ครับ
ถ้ามันเป็นความจำเป็นบางอย่างเพื่อส่วนรวมเพื่อบริการสาธารณะรัฐก็สามารถแทรกแซงตลาดได้นะถ้าเราเชื่อว่า
ใช่
นี่มันเป็นความจำเป็นขั้นพื้นฐานแล้ว
อืม
เป็นไปได้ไหมรัฐลงทุนทำแอปแล้วคุณกำหนดราคาที่มันถูกลงมาแต่ถามว่าเพื่ออะไรล่ะเขาบอกอ้าวนี่มันทำให้การแข่งขันไม่เป็นธรรมรัฐเอาเปรียบไหมไม่ใช่นี่ครับ
อืม
เพราะอะไรเพราะเขาต้องการทำให้ทุกคนมันเข้าถึงได้ไงมันก็จะเกิดการผูกขาด
อืมอืมใช่ครับ
นะหลายประเทศตอนนี้มันเริ่มคิดกันแล้วนะครับเอาถ้าเราไปพูดถึงประเทศแบบอย่างจีนอย่างอะไรเนี่ยเขาทำแอปโดยรัฐอยู่แล้วเพราะเขาได้
ครับ
Data เยอะมากใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยผมคิดว่าทำได้นะผมเคยคุยกับ
อืม
นายกอานะครับเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลนครยะลา
ครับ ที่สงขลา อายะลา
แกเคยเล่าให้ฟังว่าช่วงโควิดเนี่ยคนมันออกจากบ้านไม่ได้
อืม
แกตัดสินใจ เอางบประมาณของเทศบาลนครยะลาเนี่ยทำแอปสั่งอาหารส่งอาหารผมเลยบอกเฮ้ยทำได้หรือเปล่าอำนาจหน้าที่เทศบาลมาแกบอกอ้าวก็นี่มันคือบริการสาธารณะเพื่อที่จะดูแลประชาชนในช่วงโควิดแล้วคุณจะให้ทำไง
อืม ในช่วงที่ต้องกักตัวเนาะมันมีเงื่อนไข
แกทำขึ้นมานะก็ได้ใช้ประโยชน์กันอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมโอเคละเราอาจจะรู้สึกเอ๊ยยังไปไม่ถึงขนาดนั้นมั้งทำไมรัฐต้องมาลงทุนแข่งกับเอกชนต่างๆแต่ผมกำลังพูดว่าถ้าวันหนึ่งมันไปถึงขั้นที่ไอ้เนี่ยเป็นปัจจัยพื้นฐานแล้ว
ครับ
พอเป็นปัจจัยพื้นฐานที่มนุษย์ขาดไม่ได้แล้ว
อืม
แล้วทำไปทำมาเหลือบริษัทอยู่ไม่กี่เจ้าที่ทำ
มันกลายเป็นผูกขาด
และเขาก็กำหนดราคาสูงยังไงก็ตามคุณก็ต้องใช้เนี่ยเมื่อนั้นเนี่ยมันเกิดการผูกขาดเกิดขึ้นผมว่ารัฐมีบทบาทสำคัญนะในการเข้ามาแทรกแซงเรื่องพวกนี้
ครับ มูลนิธิปรีดีพนมยงค์ตั้งอยู่ตึกข้างหลังเรานี้ใช่ไหมครับ
อืม อืม
ปรากฏว่าถนนทองหล่อนี่เกี่ยวกับอาจารย์ปรีดีนะ
อืม อืม
คือสมัยตอนเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยก็มีนายทหารคนหนึ่งชื่อว่าทองหล่อเขาก็เป็นกลุ่มในก่อการด้วยอยู่ใน 120 คน
อืม อืมอยู่ในผู้ก่อการคณะราษฎร
ใช่ใช่ครับแล้วเขาก็เป็นนายทหารเรือมีบทบาทตอนที่อาจารย์ปรีดีต้องหนีไปที่สัตหีบ
ครับ
เขาก็อยู่ในผู้ช่วยด้วยตอนปี 2490 แล้วเขาก็คุมย่านบริเวณทองหล่อเนี่ยอาจารย์แล้วก็มีนายทหารญี่ปุ่นเนี่ยพวกญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อืม
มาตั้งอยู่กันตรงนี้มีบาร์ญี่ปุ่นอยู่แถวนี้
อ๋อ
เขาก็เลยเรียกว่าเป็นย่านของคนที่ดูแลย่านนี้ก็คือคุณทองหล่อนายทหารทองหล่อเนี่ยครับ
อืม อืม อืม
ก็เลยเชื่อว่าเป็นที่มาของชื่อถนนทองหล่อพอมาค้นๆแล้วถนนทองหล่อนี่ก็เกี่ยวข้องกับอาจารย์ปรีดีหลายมิติเหมือนกัน
ครับ เอ๊ะเมนูอาหารมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะแต่ละวันใช่ไหมครับ
แล้วแต่วัตถุดิบครับก็คือหมายความว่าพี่ต่ายแกเป็นคนเข้าใจเรื่องนี้จริงๆครับอาจารย์หมายความว่าแกรู้ว่าจะทำต้นทุนให้ถูกเนี่ยคุณต้องบริหารวัตถุดิบเป็น
อ่า อืม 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 อืม
ฤดูนั้นผักเป็นอะไร
อืม
เนื้อสัตว์อะไรในช่วงนั้นราคาไม่สูงก็ใช้อันนั้นเป็นหลักถ้าทำเมนูซ้ำๆวัตถุดิบเดิมๆเนี่ย
อ่า
มันเท่ากับต้องฟิก ถ้าวันไหนราคาสูงก็จะแย่เลยครับ
อ๋อ
เรียกว่าเป็นความเก่งต้องอันนี้คนทำต้องเก่งด้วยนะอาจารย์
โอเควันนี้เราสนทนากันหลากหลายเรื่องราวนะครับโดยเฉพาะประเด็นของบทบาทของรัฐนะในการเข้ามา อุดหนุนในการเข้ามาช่วยเหลือในการเข้ามาแทรกแซงทางเศรษฐกิจเพื่อช่วยคนตัวเล็กตัวน้อยนะครับเพื่อประโยชน์ของสาธารณะเป็นส่วนใหญ่เอาละครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเดินทางมาแถวทองหล่อแล้วอยากจะประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับมาสนับสนุนและก็อาหารอร่อยนะครับมาสนับสนุนที่ร้านของพี่ต่ายได้แล้วเขายังไม่มีชื่อร้านเนาะ
แล้วก็อร่อยด้วยครับ ครับ
วิธีมาก็เข้ามาถนนทองหล่อเนี่ยนะครับถ้าลง BTS ก็เดินมาได้มาเดินพอเหนื่อยกำลังสนุกเลย
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็มาที่สวนครูองุ่นน่าจะประมาณสักซอย3ซอย5ประมาณนี้นะครับแล้วก็ติดถนนเลย
ใช่ แกเปิดประมาณ 11 โมงครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าวันนั้นคนเยอะอาหารหมดก็จะปิดก็
ครับ ก็ปิดก็คือปิดตามอาหารหมด
ผมเนี่ย ตามอาหารหมดครับผมคิดว่าควรจะมาประมาณ
ครับ
11 โมง
ครับ
11 โมงครึ่งกำลังดีเราจะเห็นแบบอาหารเยอะๆครับผม
ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ก็รายการกินเล่ากะป๊อกไปป์สำหรับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปพบกันในตอนถัดไปจะเป็นเรื่องอะไรติดตามชมกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ